สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับครูตาลนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของบทที่1นะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะ และวันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนให้พวกเรากันต่อนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบเศษส่วนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ และจำนวนคละด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ครูก็ได้บอกไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะคะว่า เราจะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั้น เราจะต้องดูก่อนว่าตัวส่วนของเขามีค่าเท่ากันหรือยังนะคะ ถ้าเขายังไม่เท่ากันนะคะ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ดังเช่นตัวอย่างวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่ตัวอย่างที่1เลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ โจทย์ที่ให้มาคือ ฝั่งซ้ายคือเศษ3ส่วน4และฝั่งขวาคือเศษ4ส่วน8นะคะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าข้างล่างของเขาเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ โดยฝั่งซ้ายเนี่ยคือเลข4และฝั่งขวาเนี่ยคือเลข8นะคะ ฝั่งซ้ายคือเลข4และฝั่งขวาคือเลข8นะคะ วิธีการที่จะทำให้ตัวส่วนเขาเท่ากันเนี่ยเราก็จะต้องทำตัวที่มีค่าน้อยเนี่ยให้เท่ากับตัวที่มีค่ามากให้ได้นะคะ ซึ่งโจทย์ที่ครูให้มาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวส่วนที่เป็นตัวพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถทำตัวน้อยให้เป็นตัวมากได้โดยใช้การคูณนะคะ จากข้อ1นะคะ จากตัวอย่างที่1นักเรียนก็จะเห็นว่ามีส่วนเป็น4และ8ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำโดยการหาตัวมาคูณที่น้อยกว่านะคะ ให้เท่ากับตัวที่มากกว่าให้ได้นะคะทำตัวน้อย ทำตัวส่วนที่น้อยนะคะ ให้เท่ากับตัวส่วนที่มากนะคะ โดยใช้การคูณนะคะ ซึ่ง 4 จะไปเป็น 8 ได้นั้น 4 ต้องคูณกับอะไรสักตัวแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อยากรู้ก็คือเราก็จะต้องท่องแม่สีนั่นเองนะคะ คือการบวกเพิ่มครั้งละ 4 ทีละเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ 4 1 4 4 2 8 ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวที่จะมาคูณกับ 4 แล้วได้เป็น 8 ก็คือ 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็จะเขียนคูณ 2 เข้าไปทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายของเราคือมีส่วนเป็น 4 คูณ 2 และฝั่งขวาของเราคือมีส่วนเป็น 8 ใช่ไหมคะ ซึ่งเขามีค่าเท่ากันแล้วนะคะ เขามีค่าเท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อส่วนมีค่าเท่ากันเราก็จะมาเปรียบเทียบตัวข้างบนเลยนะคะ ฝั่งขวาไม่มีตัวใดมาคูณ เขาก็จะยังคงเป็น 4 เหมือนเดิมนะคะ ส่วนฝั่งซ้าย 3 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 3 2 เป็น 6 ใช่ไหมคะ 3 2 เป็น 6 ดังนั้นเราก็จะใช้ 6 ในการเปรียบเทียบกับ 4 นะคะ ซึ่ง 6 กับ 4 ใครมีค่ามากคะ ใครมีค่ามากกว่ากัน 6 กับ 4 แน่นอนค่ะ 6 ย่อมมากกว่า ดังนั้นการใส่เครื่องหมายจากที่ครูได้ทบทวนให้แล้วคราวก่อนใช่ไหมคะว่าฝั่งไหนมากเราจะอ้าปากไปหาฝั่งนั้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นข้อนี้ 6 กับ 4 เนี่ย 6 มีค่ามากกว่า ครูก็จะใส่เครื่องหมายอ้าปากไปหา 6 นะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าสรุปออกมาเป็นคำพูด ครูก็จะสามารถสรุปได้ว่า ดังนั้นนะคะ เศษ3ส่วน4มากกว่าใช่ไหมคะ อ้าปากไปฝั่งซ้ายคือเครื่องหมายมากกว่านะคะ มากกว่าเศษ4ส่วน8นั่นเองค่ะ อ้าปากไปฝั่งขวาคือเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่1จบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ เดี๋ยวครูขอขยับหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์ของตัวอย่างที่2ฝั่งซ้ายคือเศษ8ส่วน9และฝั่งขวาคือเศษ1ส่วน3ใช่ไหมคะ ดูที่ตัวข้างล่างนะคะ ตัวข้างล่างฝั่งซ้ายคือเลข9ฝั่งขวาคือเลข3ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ครูบอกว่าทำตัวส่วนที่น้อยให้เท่ากับตัวส่วนที่มากโดยใช้การคูณ ถูกต้องไหมคะ ตัวส่วนที่น้อยคือ 9 หรือ 3 คะ ตัวส่วนที่น้อยคือ 3 ดังนั้นเราจะต้องคูณเพิ่มที่ฝั่งเลข 3 อยู่ก็คือฝั่งขวานะคะ คูณเข้าไปทั้งข้างล่างและข้างบนเลยนะคะ แล้ว 3 คูณกับอะไรถึงจะกลายเป็น 9 คะ 3 3 ใช่ไหมคะ 3 3 เป็น 9 ดังนั้นครูก็จะเขียนคูณ 3 เข้าไปที่ข้างล่างและข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะครูก็จะได้ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเลข 9 ใช่ไหมคะ และส่วนฝั่งขวาคือ 3 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีค่าเป็น 9 เหมือนกัน ดังนั้นเขามีส่วนเท่ากันแล้วนะคะ คือมีค่าเป็น 9 นะคะ ต่อไปเราจะพิจารณาด้านบนนะคะ ด้านบนฝั่งซ้ายคือเลข 8 เราก็จะยึดตัวเดิมนะคะ เพราะเขาไม่ได้คูณอะไรเพิ่ม ส่วนด้านขวานะคะ ด้านขวาข้างบนคือ 1 คูณ 3 ซึ่งมีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 1 คูณ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 ใช่ไหมคะ ครูก็จะใช้ 3 ตัวนี้ในการเปรียบเทียบนะคะว่าระหว่าง 8 ที่อยู่ฝั่งซ้ายกับขวาที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ย อ๋อ ขออภัยค่ะ 8 ที่อยู่ฝั่งซ้ายกับ 3 ที่อยู่ฝั่งขวานะคะ ใครมีค่ามากกว่ากันนะคะ แน่นอนค่ะ 8 กับ 3 ก็ต้องเป็น 8 สิคะ ใช่ไหมคะ 8 มีค่ามากกว่า ดังนั้นครูก็จะใส่เครื่องหมายอ้าปากไปหา 8 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อใส่เครื่องหมายเสร็จแล้ว ถ้าเราจะสรุปเป็นคำพูด เราก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้นนะคะ เศษ8ส่วน9มากกว่าเศษ1ส่วน3นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่3กันนะคะ ตัวอย่างที่3โจทย์ก็คือฝั่งซ้ายคือเศษ2ส่วน3และฝั่งขวาคือเศษ8ส่วน12นะคะ ซึ่งจากโจทย์นักเรียนก็จะเห็นว่า ตัวส่วนของทั้งสองฝั่งนะคะ คือเลขอะไรกับเลขอะไรคะ คือเลข3กับเลข12ใช่ไหมคะ เลข3กับเลข12ใครน้อยกว่าคะระหว่าง3กับ12คนที่น้อยกว่าก็คือ3ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องคูณที่ฝั่งเลข3นั่นเองค่ะ คูณเข้าไปทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยนะคะ แล้ว 3 จะไปเป็น 12 ได้ 3 ต้องคูณกับอะไรล่ะคะ เราก็จะหาโดยใช้การท่องสูตรคูณแม่ 3 นั่นเองค่ะ ว่า 3 คูณอะไรได้ 12 นะคะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะเป็น 3 คูณกับใครคะ 3 คูณกับ 4 นั่นเองค่ะ ในเมื่อ 3 คูณกับ 4 ข้างบนก็ต้องคูณกับ 4 เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้างล่างของเรามีค่าเป็น 12 เท่ากันแล้ว ต่อไปเราจะมาดูข้างบนนะคะ ข้างบนฝั่งขวาไม่มีการคูณอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ยึด 8 ไว้นะคะ เช่นเคย แต่ฝั่งซ้ายเขาคือ 2 คูณกับ 4 นะคะ ซึ่ง 2 คูณกับ 4 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 2 4 หรือ 4 2 นั่นเองนะคะ ส่วนการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ 4 2 8 หรือ 2 4 ก็ได้ 8 เช่นกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ ฝั่งขวาคือ 8 แล้วฝั่งซ้ายเมื่อเราคูณออกมาก็คือ 8 2 ตัวนี้เขามีค่าเป็นยังไงกันคะ 2 ตัวนี้เขามีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะใส่เป็นเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ เราก็จะมาสรุปนะคะที่ข้างล่างว่าดังนั้นเศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากันหรือเท่ากับใช่ไหมคะ เท่ากับเศษ8ส่วน12นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ตัวอย่างที่3 ผ่านไปแล้ว 3 ตัวอย่างนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 4 5 6 บ้างนะคะ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ใช่แค่เศษส่วนธรรมดาแล้วนะคะ แต่จะเป็นจำนวนคละเข้ามาแจมด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็บอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละเนี่ย เราจะต้องดูที่จำนวนนับหรือจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้าเศษส่วนก่อนว่าเขามีค่าเป็นยังไง ถ้าเขามีค่าไม่เท่ากัน เราสามารถอ้าปากไปหาตัวที่มีค่ามากได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขามีค่าเท่ากัน เราจึงจะเปรียบเทียบที่ตัวเศษส่วนต่อท้ายของแต่ละฝั่งกันต่อนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่4นะคะ เรามาดูที่จำนวนนับตัวอย่างที่4นะคะ โจทย์ของตัวอย่างที่4คือฝั่งซ้ายได้แก่จำนวนเต็ม3เศษ9ส่วน10ใช่ไหมคะ และฝั่งขวาคือจำนวนเต็ม6เศษ2ส่วน5เรามาดูที่จำนวนเต็มหรือจำนวนนับกันก่อนนะคะ ก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะ ว่าเขามีค่าเป็นยังไงนะคะ ฝั่งซ้ายคือ3นะคะ และฝั่งขวาคือ6ใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่า 3 กับ 6 เขาเท่ากันหรือเปล่าคะนักเรียน 3 กับ 6 มีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นเราสามารถเติมเครื่องหมายได้เลยค่ะ 3 กับ 6 ใครมีค่ามากกว่า เราอ้าปากไปหาฝั่งนั้นเลยนะคะ 3 กับ 6 แน่นอนค่ะ ใครมีค่ามากกว่าคะ 6 มีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะอ้าปากไปหา 6 เลยนะคะ สามารถสรุปได้ว่าดังนั้นจำนวนเต็ม 3 เศษ 9 ส่วน 10 นะคะ อ้าปากไปหาฝั่งขวาแปลว่าน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าจำนวนเต็ม 6 เศษ 2 ส่วน 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะคะ ก่อนอื่นเลย เป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละอีกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดูที่จำนวนเต็มหรือจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ ซึ่งทั้งสองฝั่งข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นเลข 7 เหมือนกันนะคะ แปลว่าจำนวนเต็มหรือจำนวนนับของเขาเนี่ยมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบที่เศษส่วนด้านหลังนะคะ ซึ่งเศษส่วนด้านหลังนะคะ เศษส่วนด้านหลังเนี่ยดูที่ตัวส่วนแล้วฝั่งซ้ายคือมีส่วนเป็น 3 และฝั่งขวามีส่วนเป็น 18 มีค่าไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะทำตัวน้อยให้เป็นตัวที่มากนะคะ ซึ่งใครน้อยคะ ระหว่าง 3 กับ 18 ตัวที่น้อยก็คือ 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะคูณเข้าไปที่ฝั่ง 3 นะคะ คูณเข้าไปทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูว่า 3 คูณอะไรจึงจะได้ 18 นะคะ ท่องสูตรคูณแม่ 3 ได้เลยค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่า 3 คูณกับ 6 จึงจะได้ 18 ดังนั้นเราสามารถเติมเลข 6 ลงไปหลังเครื่องหมายคูณได้เลยค่ะ เติม 6 เข้าไปที่ข้างล่างก็ต้องเติม 6 เข้าไปที่ข้างบนด้วยเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ข้างล่างของเราฝั่งซ้ายคืออะไรคะ คือ 3 คูณ 6 ใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าเป็น 18 นั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งขวาของเราคือ 18 นะคะ โอเคค่ะ ทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันแล้ว ดังนั้นต่อไปเรามาดูข้างบนกันต่อเลย ฝั่งขวาคือเลข 6 ส่วนฝั่งซ้ายคือ1คูณ6ใช่ไหมคะ ซึ่ง1คูณ6มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน1คูณ6ได้ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็เปรียบเทียบตัวข้างบนที่เราวงด้วยเส้นแดงไว้เลยนะคะ 6 กับ 6 มีค่าเป็นยังไงคะนักเรียน 6 กับ 6 มีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราใส่เครื่องหมายเท่ากับได้เลยค่ะ เพราะว่าข้อนี้จำนวนเต็มข้างหน้าก็คือ 7 ก็เท่ากันใช่ไหมคะ และเมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ปรากฏว่าตัวเศษด้านบนก็เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้จึงสรุปได้ว่า ดังนั้นจำนวนเต็ม 7 เศษ1ส่วน3ดังนั้นจำนวนเต็ม 7 เศษ1ส่วน3เท่ากับ จำนวนเต็ม 7 เศษ6ส่วน18 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 6 กันนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ 6 จะไม่เหมือนใครเพื่อน เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบเศษเกินกับจำนวนคละนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะคะ ว่านักเรียนจะทำวิธีไหน ไม่ว่าจะเป็นวิธีเปลี่ยนจำนวนทั้งสองฝั่งให้ เป็นจำนวนคละเหมือนกัน หรือว่าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนหรือเศษเกินเหมือนกันนะคะ เรามาดูวิธีที่ 1 กันเลยนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ วิธีที่ 1 ก็คือ เปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ก็จะได้ จากเศษ 29 ส่วน 4 นะคะ ได้เป็นจำนวนคละอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนไว้เลยนะคะ ส่วนเขาจะเท่าเดิมเสมอนะคะ ใส่ส่วน4ไว้เลย แล้วเราก็ เอา 29 เป็นตัวตั้งหารด้วย 4 ใช่ไหมคะ ได้เป็นอะไรนะคะ ท่องสูตรคูณเลยนะคะ 4 อะไรได้ 29 นะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 เกินแล้วใช่ไหมคะ 4 8 32 ไม่ได้ ดังนั้นเราได้แค่ 4 7 นะคะนักเรียน 4 7 28 แต่เรามี 29 ใช้ไป 28 ก็จะเหลือเศษ 1 นะคะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ทันนะคะ นักเรียนกลับไปทบทวน ในคลิปที่ 2 นะคะ แปลว่าจากเศษ 29 ส่วน 4 เราได้กลายเป็นจำนวนเต็ม 7 เศษ 1 ส่วน 4 ใช่ไหมคะ เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวา คือจำนวนเต็ม 6 เศษ 1 ส่วน 2 นักเรียนดูนะคะ 2 จำนวนนี้เป็นจำนวนคละเหมือนกันแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบที่จำนวนเต็มได้เลยค่ะ ซึ่งจำนวนเต็มฝั่งซ้ายคือ 7 และจำนวนเต็มฝั่งขวาคือ 6 ใช่ไหมคะ เขาเท่ากันไหมคะ นักเรียน เขาไม่เท่ากันนะคะ 7 กับ 6 เขาไม่เท่ากัน ใครมากกว่าอ้าปากไปหาฝั่งนั้นค่ะ ซึ่ง 7 กับ 6 แน่นอนค่ะ ใครมากกว่าคะ 7 มากกว่า ดังนั้นเราจะอ้าปากไปหาฝั่งซ้ายนั่นเองค่ะ อันนี้คือวิธีที่ 1 นะคะ ต่อไปมาดูวิธีที่ 2 บ้างนะคะ วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 คือ การเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ ซึ่งจำนวนคละก็คือจำนวนเต็ม 6 เศษ 1 ส่วน 2 นะคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้โดยทำยังไงคะ ล่างคูณข้างก็คือ2คูณ6นั่นเองนะคะ ล่างคูณข้างบวกบนนะคะ ล่างคูณข้างบวกบนมีส่วนเป็นตัวเดิมนะคะ คือมีส่วนเป็น2 6 2 12 ใช่ไหมคะ บวก1เป็น 13 นะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งของเราคือเศษ 29 ส่วน 4 นะคะ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งเป็นเศษเกินแล้วเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเศษเกินเหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ตัวส่วนข้างล่างว่าเท่ากันหรือยังนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่จำนวนคละนะคะ เราก็จะต้องเปรียบเทียบจากตัวส่วนก่อนนะคะ ตัวส่วนข้างล่างฝั่งซ้ายเป็น 4 ฝั่งขวาเป็น 2 นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะทำให้เขาเท่ากันโดยคูณที่ฝั่งตัวน้อยนะคะ ซึ่งก็คือ 2 ใช่ไหมคะ คูณที่ฝั่ง 2 ก็คือฝั่งขวานะคะ คูณเข้าไปเลยค่ะ 2 ทำยังไงถึงจะกลายเป็น 4 ล่ะคะ 2 ต้องคูณกับอะไรถึงจะกลายเป็น 4 2 คูณ 2 นั่นเองค่ะ ตอนนี้ข้างล่างของเรามีค่าเป็น 4 เท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาพิจารณาด้านบนนะคะ ด้านบนฝั่งซ้ายมีค่าเป็น 29 ด้านบนฝั่งขวาคือ 13 คูณกับ 2 นะคะ 13 2 หรือ 2 13 เนี่ยมีค่าเป็น 26 นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็เปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง 29 กับ 26 ใครมากเราจะอ้าปากไปหาคนนั้นนะคะ ซึ่ง 29 กับ 26 ใครมากคะ ใครมากกว่ากัน 29 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะอ้าปากไปหาฝั่งที่ 29 อยู่ก็คือฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งจากทั้งสองวิธีนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่า เมื่อเราแสดงวิธีคิดแล้วเนี่ย เขาอ้าปากไปหาฝั่งซ้ายทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นในโจทย์ของเราเราสามารถเติมเครื่องหมายมากกว่าอ้าปากไปทางซ้ายได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาสรุปนะคะ ดังนั้น เศษ 29 ส่วน 4 นะคะ มากกว่าจำนวนเต็ม 6 เศษ 1 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับตัวอย่างของครู 6 ข้อนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ หลักการครูบอกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ขั้นที่ 1 ถ้าเป็นแบบเศษส่วนธรรมดาให้เราทำส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะ โดยการทำตัวน้อยให้เป็นตัวมาก โดยการหาตัวมาคูณ แล้วถ้าคูณก็ต้องคูณเพิ่ม ทั้งตัวเศษและตัวส่วนให้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นการเปรียบเทียบที่เป็นจำนวนคละ ให้นักเรียนดูที่จำนวนเต็มหรือจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าก่อนว่า เขามีค่าเท่ากันไหม ถ้าเขามีค่าไม่เท่ากันให้อ้าปากไปหาจำนวนที่มีค่ามากกว่าได้เลยนะคะ ก็จะสรุปได้เลย แต่ถ้าเขามีค่าเท่ากัน หลังจากเราเปรียบเทียบจำนวนนับหรือจำนวนเต็มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเปรียบเทียบต่อที่เศษส่วนตัวข้างหลังใช่ไหมคะ จากตัวอย่างนะคะที่ครูให้ทั้ง 6 ตัวอย่างบวกกับความรู้เดิมที่ครูได้ทบทวนไปให้แล้วนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละ การเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน แล้วก็การเปรียบเทียบเศษส่วนในคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ย ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ มาลองทำแบบฝึกทักษะของนักเรียนดูนะคะ ในครั้งที่ 5 นี้ครูก็ให้นักเรียนไปทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ลองทำกันดูนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูตาลก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ